สวัสดีค่ะ FC ที่เคารพรักทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆบน YouTube สวัสดีกัลยาณมิตรทั่วโลกนะคะ พี่หลิวพารวย Channel นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนะคะ พี่หลิวก็ได้นำแนวทางนะคะโค้งสุดท้ายบนล่างไปกลับงวดที่แล้วนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่อง ทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุน ให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ปกครองควรแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา งวดที่แล้วนะคะ วันที่ 13 เดือน 7 65 โค้งสุดท้ายบนล่างไปกลับนะคะ เลขตารางนะคะ เด่นนะคะ แต่ว่าผลที่ออกนะคะ 3 นะคะ งวดวันที่ 13 นะคะ วันศุกร์ วันพุธนะคะ ขออภัยนะคะ วันพุธนะคะ ออก 31 63 51 นะคะ 63 ล่างนะคะ 351 บน 31 ชุดล่างชุด 6 ตัวนะคะ ตัวเลขพี่หลิวก็น่าจะนะคะ เข้าเฉพาะ 6 อยู่ตรงนี้นะคะ 6 ที่จับมาเด่นนะคะ เด่นแบบตัวรองนะคะ แค่นั้นนะคะ แต่ว่าสูตรอมตะก็มีเด่น 3 เหมือนกันนะคะ แต่ไม่ได้นะคะ หลุดนะคะ พี่น้องจ๋า หลุดค่ะ ขออภัยเด้อนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ งวดนี้หลุดทั้งสูตรอมตะแล้วก็ช่วงโค้งสุดท้ายนะคะ เราไปรับชมคลิปงวดต่อไปเลยจ้า จ้า เพื่อนๆจ้า พี่น้อง FC นะคะ ทุกๆท่านนะคะ พี่หลิวพารวย Channel นะคะ ได้นำแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ 15 เดือน 7 65 สุดโค้งสุดท้ายบนล่างไปกลับนะคะ พี่หลิวก็มีตัวเด่น 0 1 5 4 นะคะ วันศุกร์นะคะ พี่น้องจ๋า ไม่วันศุกร์ส่วนมากไม่มา 0 ก็มา 1 ไม่มา 1 ก็มา 0 นะคะ ส่วนมากเลยนะคะ พี่หลิวก็ได้เด่น 0 กับ 1 มาฝากนะคะ พี่น้อง 1 กับ 0 มาฝากเนาะนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้รับชมคลิปใหม่ๆทางช่องนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ พี่น้องจ้านะคะ เราไปดูนะ รับชมนะคะจับคู่กันเลยนะคะ ก็ 10 นะคะ หรือว่าจับคู่ เพราะว่า มาด้วยกันได้นะคะ ตัวเด่นบางครั้งวางตรงนี้มาด้วยกันได้มี 10 40 41 45 นะคะ ขีดเส้นใต้ให้ 10 40 45 นะคะ พี่น้องจ๋านะคะ บางครั้งตัวเลขมันไม่มาตามสูตรนะคะ สูตรชนก็ไม่มาถ้าเขาจะไม่มานะคะ มีเข้ามีหลุดเนาะ จับคู่นะคะ มี 50 นะคะ 15 นะคะงวดที่แล้วก็ออก 351 นะคะ บนนะคะแต่พี่หลิวก็เอาตัวกลับมาวางนะคะ 52 16 62 นะคะ นี่เป็นสูตรนะคะ เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ จับ ถ้าจับแม่นเขาก็จะมา ก็จะเข้านะคะงวดก่อนพี่หลิวก็เป็นคนวางหวยที่หลงหลงลืมลืมบางครั้ง จับไว้ที่บอกว่าหลายตัวมันก็ไม่หลายตัวเนาะพี่หลิวก็ไป เลือกตัวเจาะก็มี4 คู่นะคะ 4-5 คู่ พอหวยออกไปดู ลืมจับไว้แล้วลืมพี่น้องจ้ะ นี่เป็นบางนะคะในสูตรนั้นนะคะ พยายามจับมาแค่นี้นะคะไม่อยากหลายตัวนะคะ มี 15 52 16 62 นะคะ 41 42 ไม่ได้จับมานะคะ พี่น้องจ๋ามีเลข 3 ตัวมาฝากนะคะ 210 109 ใจก็ยังรักไม่0ก็1เหมือนเดิมนะคะ แนวทางลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ 15 เดือน 7 ที่จะถึงนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง รวยรวยเฮงเฮงนะคะเฮงเฮงปังปังทุกท่าน สวัสดีค่ะ